นะครับก็สวัสดีนักเรียนทุกคน นะครับวันนี้เราจะมาขึ้นโครงสร้างตาเนาะ นะครับการขึ้นโครงสร้างตานะครับมี มากมายหลายแบบ นะครับหลายวิธีเนาะแต่วิธีนี้นะครับเป็นวิธีที่ครูจะมาแนะนำเราจะขึ้นแค่โครงร่างนะครับ โครงร่างเนาะให้พวกเราร่างเป็นรู้จักร่างนะครับรู้จักวางโครงสร้างของมัน นะครับนำไปใช้ประโยชน์ได้กับการวาดรูปทุกๆรูปก็ว่าได้ นะครับอันดับแรก ครูจะทำให้ดูนะครับก็คือ ตัดตอนหรือว่าตัดทอนมันนะครับให้เป็นเหลี่ยมหรือรูปทรงเรขาคณิต นี่เป็นตัวอย่างนะครับครูลองตัดให้เป็นเหลี่ยมจากภาพจริง ต้นแบบเพื่อที่เราจะได้เห็นภาพนะครับ เห็นไหมครับคิ้วเป็นเหลี่ยมดวงตาเป็นเหลี่ยม เมื่อตัดพวกมันเป็นเหลี่ยมทั้งหมดแล้วเนี่ยเราจะได้ออกมา ลักษณะนี้ครับเดี๋ยวลองดูนะครับมันจะออกมาเป็นเหลี่ยมแบบนี้ทั้งหมด นะครับถามว่าทำไมต้องตัดให้เป็นเหลี่ยม ครับนี่ครับ เมื่อออกมาแล้วจะเป็นลักษณะนี้ นะครับถามว่าทำไมต้องตัดให้เป็นเหลี่ยมนะครับ มันจะได้ง่ายต่อการร่าง นะครับและการวาด นะครับและที่สำคัญเลย การร่างภาพจะต้องมีน้ำหนักเบานะครับอันนี้เป็นเทคนิคการขีดเส้นนะครับ เวลาลากเส้นเนี่ยนักเรียนอยากได้เส้นตรงใช่ไหมครับไม่จำเป็นที่จะต้อง กดดินสอครั้งเดียวแล้วได้เส้นตรงเลยนะครับนักเรียนค่อยๆลงดินสอค่อยๆลากไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆลากไปเรื่อยๆ จนเราได้เส้นตรงที่เราต้องการมาเห็นไหมครับ เนี่ยค่อยๆเติมค่อยๆแต่งไปเห็นไหมครับเป็นเส้นโค้งทีละเส้นทีละเส้นนะครับและทุกขั้นตอน จะต้องมีน้ำหนักดินสอที่เบา นะครับเพราะเรากำลังร่างภาพ นะครับเส้นร่างคือเส้นที่เอาไว้วางโครงสร้างเนาะ มาครับเดี๋ยวมาลองดูจะลงมือวาดละ อันดับแรกตัดตอนให้มันเป็น รูปทรงเรขาคณิตและให้เป็นเหลี่ยม นะครับเดี๋ยวจะมีคำตอบว่าทำไมต้องเป็นเหลี่ยมนะครับ ง่ายต่อการร่างง่ายต่อการวัดขนาดซ้ายขวาเท่ากันไหม นะครับมาเริ่มเลยครับครูจะเริ่มวาดที่หัวตาก่อนเนาะตัดให้เป็นเหลี่ยมเห็นไหมครับ หัวตาในแบบนี้มันเป็น รูปทรงที่มันค่อนข้างจะมนถูกไหม นะครับแต่ทีนี้ครูตัดให้มันเป็นเหลี่ยมนะครับเส้นใต้ตาก็เหมือนการลากเส้นเฉียงลงมาเลยครับ เฉียงลงแล้วก็เฉียงขึ้นนะครับเส้นขอบบนของตา นะครับก็ลากเป็นเส้นเฉียงขึ้นมานะครับส่วนนี้เฉียงขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็เส้นแนวนอนแล้วก็เส้นเฉียงลง นะครับเราจะได้ลักษณะนี้มาเห็นไหม นี่เป็นองค์ประกอบนะครับของเส้นล่างขอบตาล่างจะประกอบด้วยเส้นเฉียงลงเส้นแนวนอน และก็เส้นเฉียงขึ้น3เส้นนี้บวกกันนะครับส่วนเส้นขอบตาบนจะเป็นเส้นเฉียงขึ้น แนวนอนแล้วก็เฉียงลง นะครับส่วนเรื่ององศานักเรียนต้องสังเกตดูจากแบบของตัวเอง นะครับ เมื่อนำมาประกอบกันก็จะได้เป็นตานะครับ รูปร่างของตาที่เป็นเหลี่ยม นะครับ อย่าเพิ่งใจร้อน นะครับ ว่ามันใช่หรอการร่างทำไมตาถึงไม่กลมนะครับ นี่เป็นการวางโครงสร้าง นะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บรายละเอียดมันอีกครั้งหนึ่ง นี่เป็นอีกหนึ่งในอีกหลายวิธีนะครับ ในการวาดรูปตา วิธีอื่นมีเยอะแยะหลากหลายวิธีนะครับ แต่วิธีนี้ ค่อนข้างจะเป็นพื้นฐานก็ว่าได้ และมาสามารถเอาไปวาดได้ทุกรูป นะครับ ต่อไปมาเก็บเปลือกตาบน เห็นไหมครับ ก็เก็บให้เป็นเหลี่ยมเหมือนกัน นะครับ เก็บให้เป็นเหลี่ยมทุกอย่างเราจะตัดให้มันเป็นเหลี่ยม อันนี้เป็นตาดำนะครับ ตาดำมันกลมถูกไหม แต่เราจะตัดให้มันเป็นเหลี่ยมโดยมีเส้น ฉากแล้วก็เส้นเฉียงลง นะครับ ตัดให้เป็นเหลี่ยมลักษณะนี้ นะครับ มันจะกลม ความจริงมันต้องกลมถูกไหมแต่ นะครับ มาลองใช้วิธีครูดู ครับผม จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะ ปรับนี่เป็นการวัดนะครับ คิ้วว่าจะวางคิ้วตรงไหนนักเรียนวัดจากเปลือกตาหรือว่าดวงตาขึ้นไป นะครับ จากแบบแล้วเราจะเห็นระยะว่าคิ้วควรจะอยู่สูงจากตามากแค่ไหนเมื่อได้ระยะแล้ว นะครับ ให้นักเรียนขีดเส้นแนวนอนไว้เหนือตาแบบนี้ครับ1เส้น เพื่อที่จะบอกว่าคิ้วเราจะวางอยู่ตรงนี้นะ นี่ครับ เส้นนี้ก็เปรียบเสมือนเส้นนี้ครับในแบบ นะครับทุกขั้นตอนอย่าลืมว่าต้องจับดินสอที่มีน้ำหนักเบา นะครับ คิ้วเห็นไหมครับ คิ้วมันจะมีรูปทรงของมันอยู่นะครับ คิ้วมันจะงอ มันจะไม่ใช่ตรง นะครับ ทีนี้วิธีการวัดหัวคิ้วว่าจะใส่หัวคิ้วตรงไหนดี นะครับ นักเรียนสังเกต จากแบบครับ หัวตา จะอยู่ตรงส่วนไหนของหัวคิ้วและหัวคิ้ววัดลงมาครับ หัวตาวัดขึ้นไปแล้วก็หัวคิ้ววัดลงมาเราจะได้ระยะห่างระหว่าง ตา กับหัวคิ้ว ว่าหัวคิ้วควรจะวางอยู่ตรงไหน นะครับ หรือใช้หลักการสังเกตเอาก็ได้ เมื่อได้ระยะแล้วก็ขีดเป็นเส้นฉากลงมานะครับ แล้วก็วาดเส้นแนวนอนให้ไปเป็นแนวคิ้ว ส่วนตรงนั้นนะครับ มันจะเป็นเส้นเฉียงลงนิดหน่อย ให้เป็นรูปแบบของคิ้วเนาะ ส่วนหางตาใช้วิธีเดียวกันนะครับ คือวัด ว่า หางตา กับหางคิ้วมันห่างกันแค่ไหนนะครับครูวัดหางตาขึ้นไป ทีนี้ครูวัดหางคิ้วลงมา เราก็จะได้ระยะห่าง นะครับ ช่องว่างระหว่างความห่างของหางตากับหางคิ้ว นะครับ แล้วก็มาร์กจุดไว้ แล้วก็ลากไปชนเลยครับ สังเกตนะครับว่าหางตา มันยาวกว่าหางคิ้วแค่ไหนนะครับ เราก็จะได้ระยะของ หาง คิ้วมานะครับ ว่าหางคิ้วจะวาดตรงไหนดี นะครับ นี่คือขั้นตอนการปรับสีให้บางลงนะครับ เพื่อที่จะง่ายต่อการเก็บรายละเอียด เพราะฉะนั้นเส้นที่เราร่างมาควรจะบางนะครับ ควรจะบางหมายความว่าควรจะเป็นเส้นอ่อนๆ นะครับ เพื่อที่จะง่ายต่อการเก็บรายละเอียดเนาะหลังจากนี้ไปเราจะทำให้มันมนละ นะครับเห็นไหมครับ นี่คือการเทคนิคการใช้เส้นค่อยๆลากไป เนี่ยค่อยๆลากค่อยๆเติมทีละเส้นทีละน้อยนะครับ จนเราได้เส้นที่มันตรง และทุกขั้นตอนจะต้องเบานะครับ น้ำหนักจะต้องเบา มาเริ่มเก็บดูนะครับ ตอนนี้ครูจะเก็บหัวตาแล้วก็ขอบตาบนเห็นไหมครับ ครูจะค่อยๆแต้มไปทีละเส้น ครูจะไม่ได้ลากเส้นโค้งให้จบภายในครั้งเดียว นะครับ ครูจะค่อยๆแต้มไปและไม่จำเป็นที่จะต้องเดินตามเส้นที่เราร่างนะครับ เห็นไหมครับ เราสามารถเดินออกนอกเส้นได้ หมายความว่าเส้นที่เก็บรายละเอียด ไม่จำเป็นต้องวาดตามเส้นที่เราร่างไว้ก็ได้เสมอไปนะครับ จะออกนอกกรอบบ้าง จะออกนอกเส้นที่ร่างบ้างนะครับ จะอยู่ในเส้นบ้างก็อยู่ที่พวกเรา เห็นไหมครับ ครูไม่ได้เดินตามเส้นที่ร่างไว้เป๊ะๆนะครับ เพราะถ้าเดินตามนั้นเป๊ะ ตาเราจะออกมาเหลี่ยมแน่นอนนะครับ เส้นร่างหน้าที่ของเขาคือวางโครงสร้าง แล้วก็ร่างภาพให้เรา นะครับ เขาเป็นแค่โครงเขาไม่ใช่เส้นหลักนะครับ อย่าลืมเส้นร่างก็คือเส้นร่าง นะครับ เขาอาจจะไม่ใช่เส้นหลักเนาะ เห็นไหมครับสังเกตเส้น เปลือกตาของครู เห็นไหมครับ ถ้าเกิดครูเดินตามเส้นที่ครูร่างไว้สีเทาเนี่ย นะครับ เปลือกตาครูจะเหลี่ยมทันที แต่ ครูไม่ได้เดินตามเห็นไหมครับ ครูจะได้ขอบตาที่มันโค้งมา ขอบตาหรือเปลือกตา เปลือกตาแหละ เขาเรียกว่าอะไร ไม่รู้ไม่ถูกเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ จะสังเกตว่าสีเทามันจะเหลื่อมๆมาหน่อย ตาดำก็เหมือนกัน เห็นไหมครับ ดวงตาเนี่ยมันเป็นแค่ ทรงกลมนะครับ วงกลมหนึ่งรูปที่ดูถูกปิดด้วยขอบตาบนและขอบตาล่างเท่านั้น นะครับ ตาดำข้างในก็เหมือนกัน ตาชั้นในเหมือนกันนะครับ เป็นแค่วงกลมหนึ่งอัน เห็นไหมครับ เป็นแค่วงกลมหนึ่งอัน สังเกตว่าครูจะค่อยๆแต้มทีละเส้นนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อที่เราจะได้เลือกเส้นที่เราต้องการที่สุด ต่อไปมาดูส่วนที่เป็นของไฮไลท์ครับ ไฮไลท์ถ้าเป็นในแบบของครู ไฮไลท์จะเป็นดวงไฟวงกลม ไฮไลท์จะเป็นส่วนที่สว่างที่สุดในดวงตา จำไว้เลยนะครับว่าดวงตาไม่ว่าจะเป็นตาการ์ตูน ตาสัตว์ หรือตาอะไรก็แล้วแต่ถ้ามีตาจะต้องมีไฮไลท์นะครับ ไฮไลท์จะทำให้ตาดูมีชีวิตขึ้น นะครับ จุดเขาเรียกว่าอะไรอะ จุดที่จะต้องมีแน่นอน ไม่ว่าจะวาดตาอะไรก็แล้วแต่จะต้องมีไฮไลท์ หาไฮไลท์จากแบบตัวเองให้เจอ ทุกคนจะมีไฮไลท์ครับ ไฮไลท์ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะต่อไปจะมาขึ้นคิ้ว คิ้วนะครับครูจะขึ้นเอาไว้ให้เป็นแค่แนวขน เนาะไม่ได้ร่าง เป็นเส้นนะครับแต่เป็นแนวขนค่อยๆเรียงต่อกัน คิ้วมันเป็นแนวขนเนาะเล็กๆที่เรียงต่อกัน เพราะฉะนั้นเวลาครูร่างครูจะร่างไว้อย่างนี้ครับ นี่ครับค่อยๆขีดทีละเส้นนะครับแล้วให้มันอยู่ภายในกรอบหรือว่าอยู่ภายในแบบที่เราร่างเอาไว้ นะครับแต่เราจะร่างมันด้วยเส้นเล็กๆให้เป็นแนวคิ้ว เมื่อลองถอดดูเห็นไหมครับถอดแบบร่างดูแล้วเราจะได้ลักษณะนี้ครับนี่คือเส้นที่เก็บรายละเอียดแล้วนี่คือเส้นที่รวมกัน เห็นไหมครับแบบร่างกับเก็บรายละเอียดนี่คือแบบร่าง นี่คือเก็บรายละเอียด เห็นไหมครับร่างเก็บร่างเก็บนี่คือเก็บรายละเอียดเสร็จแล้ว เรียบร้อย นะครับเพราะฉะนั้นเส้นแบบร่างมีไว้เพื่อร่างเนาะมีไว้เพื่อเป็นโครงสร้างเท่านั้น นะครับมีไว้เพื่อเป็นโครงสร้างของเราเท่านั้น เสร็จเรียบร้อยขอบคุณครับแล้วเจอกัน